ทุกคนคะวันนี้นะคะนางจะมาเล่าเกี่ยวกับงานวิจัยใหม่ที่นางเพิ่งเจอมาและนางก็คิดว่ามันน่าสนใจและมีประโยชน์กับผู้มีบุตรยากโดยเฉพาะใครที่มีอายุมากทำลูกมาหลายปีแล้วก็ไม่ได้สักทีมาฟังกันค่ะทุกคนคงได้ยินเรื่องราวของฟาโรห์กับความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตอมตะหรือเรื่องจินซีฮ่องเต้ที่แสวงหายาอายุวัฒนะแต่สุดท้ายนะเราก็หลีกหนีความตายไปไม่ได้จริงไหมล่ะคะน่ายินดีที่ปัจจุบันงานวิจัยเกี่ยวกับการชะลอวัยใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายถึงแม้ว่ามันไม่ใช่บำรุงที่ทำให้เรามีชีวิตอมตะได้ก็ตามทีเถอะแต่มันก็มีส่วนช่วยย้อนวัยให้เรามีอายุยืนยาวขึ้นอยู่กับคนที่เรารักได้นานขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นก็ถือว่าวิเศษสุดแล้วใช่ไหมล่ะคะ งานวิจัยใหม่ที่นางกำลังพูดถึงก็คือตัว NAD+ นี่แหละค่ะชื่อนี้แหละ NAD+ อาจจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปทั้งชีวิตเลยก็ได้นะฟังดีๆนะคะปัจจุบันนี้นะคะการศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ NAD+ เนี่ยมันยังลึกลับและข้อมูลก็ยังน้อยอยู่มากแต่ว่ามีอยู่2คนที่เป็นบุคคลสำคัญตัวตั้งตัวตีในการค้นคว้าเกี่ยวกับการชะลอวัยเลยก็ว่าได้นั่นก็คือดร.เดวิดซินแคลร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและดร.ลีโอนาร์ด เกอรันเต้จากมหาวิทยาลัย MIT ทั้งสองคนนี้ให้ความสนใจและมองหาวิธีที่ทำให้เซลล์นะที่แก่ตัวกลับมาแข็งแรงและเป็นหนุ่มเป็นสาวได้อีกครั้งด็อกเตอร์ทั้งสองคนมีความคิดเหมือนกันคือความแก่นั้นน่ะเป็นโรคชนิดหนึ่งและโรคแก่เนี่ยวงการวิทยาศาสตร์น่าจะสามารถพัฒนายาขึ้นมารักษาได้โอ้โหความคิดนี้ล้ำไหมล่ะคะเป็นแนวคิดที่แตกต่างจากเมื่อก่อนเลยถ้าเรารักษาโรคแก่หรือโรคชราได้เนี่ยเราก็จะมีอายุยืนขึ้นมันคือการรักษาองค์รวมเลยนะหมายความว่าแทนที่เราจะไปดูแลรักษาอวัยวะเป็นส่วนๆไปเช่นดูแลหัวใจปอดตับแบบแยกกันดูแลมันจะดีกว่าไหมถ้าเราดูแลพื้นฐานทั้งหมดเนี่ยของร่างกายเนี่ยไปพร้อมๆกันเลยคือเขาจะลงไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานและสุขภาพของเซลล์ทุกเซลล์เลยแล้วในร่างกายมนุษย์เราอ่ะมีเซลล์ทั้งหมดประมาณ 37.2 ล้านล้านเซลล์เลยนะเขามองว่าถ้าหากเราสามารถหาแนวทางในการดูแลให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเนี่ยแข็งแรงทำงานได้ตามปกติไม่มีปัญหาแล้วนั่นหมายความว่า ทุกๆอวัยวะในร่างกายของเราก็จะแข็งแรงตามไปด้วยจริงไหมล่ะคะแล้วมันจะเป็นการรักษาโรคทุกโรคไปในตัวเพราะว่าถ้าแข็งแรงแล้วก็จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บถึงแม้อายุมากเราก็จะมีแรงเหมือนหนุ่มสาวมีแรงไปช้อปปิ้งเดินป่าดำน้ำดูปะการังทำกิจกรรมที่วัยรุ่นทำได้มากขึ้นคล่องตัวขึ้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆเหมือนในปัจจุบันนี้แล้วเพราะทุกคนจะสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงจากภายในเลยค่ะล่าสุดพวกเขาได้มีงานวิจัยเกี่ยวกับสารที่ช่วยเรื่องการชะลอวัยที่ชื่อว่า NMN ที่ตีพิมพ์ในวารสารเซลล์เมื่อปี 2018 นางสรุปให้ฟังง่ายๆนะคะการที่คนเราแก่ตัวลงนั้นเป็นเพราะเซลล์ในร่างกายของเราเสื่อมลงและที่เซลล์เสื่อมลงก็เพราะระดับ NAD+ ที่ลดลงนั่นเองเอาละค่ะสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่า NAD+ ตัวเนี้ยคืออะไร NAD+ ชื่อเต็มๆของมันก็คือนิโคตินาไมด์อะดีนีนไดนิวคลีโอไทด์ซึ่งสารตัวนี้นะคะเป็นตัวกระตุ้นการทำงานของเซลล์ในร่างกายเราจะพบสารตัวนี้อยู่ในไมโตคอนเดรียมันเป็นส่วนประกอบมากกว่า 90% ของเซลล์ในร่างกายเลยล่ะ NAD+ จึงเป็นสารที่มีความสำคัญมากเรียกได้ว่ามันเป็นหนึ่งในโมเลกุลที่สำคัญที่สุดในร่างกายของเราเลยล่ะ NAD+ เป็น cofactor หรือเรียกว่าตัวกระตุ้นทำให้เกิดการทำงานของเซลล์ใน2ด้านที่สำคัญคือการแปลงอาหารให้เป็นพลังงานและการควบคุมดูแลเซลล์ให้แข็งแรงและมีสุขภาพดี NAD+ เป็นเหมือนกับกุญแจสำคัญนะคะในการหายใจในระดับเซลล์เลยนะดร.เดวิดซินแคลร์เขายังบอกอีกว่าถ้าหากมนุษย์ขาด NAD+ นะมนุษย์จะตายภายใน 30 วินาทีเลยนะเจ้า NAD+ ตัวนี้ประกอบไปด้วยวิตามิน B3 และโคเอนไซม์หน้าที่สำคัญของ NAD+ ก็คือการเปลี่ยนแปลงอาหารให้เป็นพลังงานช่วยในการเผาผลาญและควบคุมดูแลเซลล์ทุกๆเซลล์ให้แข็งแรงทำให้เราไม่แก่แล้วรู้ไหมคะว่าเมื่อเราอายุ 50 ปีสารตัวนี้จะลดลงมากกว่า 50% เลยนะใช่ค่ะฟังไม่ผิดลดไปครึ่งหนึ่งเลยและเมื่อเราอายุ 70 ปี NAD+ จะเหลือเพียงแค่ 20% เท่านั้นเองแล้วเราจะไม่แก่ได้ไงล่ะจริงไหมล่ะคะงานวิจัยนี้ได้ทำการทดลองโดยให้ NMN กับหนูอายุ 20 เดือนถ้าเราเปรียบเทียบอายุหนูกับคนหนูที่อายุ 20 เดือนเทียบเท่ากับคนก็อายุ 70 ปีเลยนะเท่ากับว่าหนูตัวนี้จะมี NAD เหลือแค่ 20% จริงไหมเมื่อหนูแก่พวกนั้นกิน NMN เป็นเวลา 2 เดือน ผลก็คือหนูที่กิน NMN เพื่อเพิ่มระดับ NAD+ เขาพบว่าร่างกายของหนูมีจำนวนเส้นเลือดฝอยที่เพิ่มมากขึ้น เส้นเลือดฝอยตัวนี้สำคัญนะ เมื่อเส้นเลือดฝอยมีมากขึ้น เลือดก็จะมีการไหลเวียนสะดวกดีขึ้น เราก็จะแข็งแรงขึ้น แล้วเขาพบว่าเลือดของหนูแก่ที่กิน NMN มี NAD+ เทียบเท่ากับหนูวัยรุ่นเลย หลังจากนั้นเขาทำการทดสอบอีก โดยเขาเอาหนูแก่ที่กิน NMN กับหนูแก่ที่ไม่ได้กิน NMN มาทดสอบการวิ่งให้วิ่งแข่งกัน ผลก็คือหนูแก่ที่กิน NMN น่ะสามารถวิ่งได้ไกลกว่าหนูแก่ที่ไม่ได้กิน NMN โดยงานวิจัยนี้สรุปได้ว่าความแก่ชรานั้นมีสาเหตุหลักมาจากการที่เส้นเลือดฝอยของเราตีบไง พอมันตีบใช่ไหมคะ ก็ทำให้เลือดขาดออกซิเจนทำให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อและอวัยวะต่างๆ ไม่เพียงพอไม่ทั่วถึงเหมือนกับตอนที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาว งั้นเราก็ไปออกกำลังกายสิจริงไหมออกกำลังกายช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ช่วยให้เส้นเลือดฝอยของเราเนี่ยแข็งแรงได้นะ ความคิดนี้ก็ดีนะ งั้นไปออกกำลังกายกันสำหรับใครที่ออกกำลังกายเป็นประจำมีส่วนช่วยให้เส้นเลือดฝอยแข็งแรงขึ้นได้นะคะ แต่มันก็เป็นการช่วยได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะ พอเวลาผ่านไปเส้นเลือดฝอยของเราก็จะเสื่อมและตีบได้อีก เส้นเลือดฝอยน่ะจะมีเซลล์ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า endothelial เซลล์นี้มันทำหน้าที่เคลือบเส้นเลือดฝอยเอาไว้ ตัวเคลือบเส้นเลือดฝอยนี้นะคะ มันเปรียบเสมือนเกราะที่ทำให้เส้นเลือดฝอยของเราเนี่ยแข็งแรงทำงานได้ตามปกติ จากงานวิจัยพวกเขาพบว่าสาเหตุที่เซลล์ endothelial ตายไป เป็นเพราะจำนวนของ SIRT1 ลดลง ซึ่ง SIRT1 ตัวนี้เป็นเอนไซม์ที่อยู่ในกลุ่มของเอนไซม์โปรตีนที่ชื่อว่า sirtuin และที่ SIRT1 ตัวนี้ลดลงเกิดจากระดับ NAD+ ของเรานั้นน่ะลดลงนั่นเอง ดังนั้น SIRT1 ตัวนี้สำคัญมาก ในฐานะที่เป็นตัวควบคุมการแสดงออกของยีน ซึ่งเป็นยีนที่ควบคุมการแก่ตัว ปกป้องเซลล์จากการอักเสบ และภาวะเครียดออกซิเดชันไงล่ะ มันก็เลยเป็นตัวช่วยลดโอกาสการเกิดโรคจากความเสื่อมของร่างกาย ทำให้แก่ช้าลง งงกันไหมล่ะคะ มาทวนกันอีกรอบนะ ที่นางกำลังอธิบายก็คือ งานวิจัยตัวนี้เขาสรุปว่าเมื่อระดับ NAD+ ของเราลดลง จะทำให้ยีนที่ควบคุมการแก่อย่าง SIRT1 เนี่ยมันลดลง ส่งผลให้เซลล์ endothelial ทำหน้าที่เคลือบเส้นเลือดฝอยตาย พอเซลล์นี้ตายเส้นเลือดฝอยเราก็จะตีบไง แล้วก็ไม่แข็งแรงอย่างที่เคยทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยมันไม่ดี ออกซิเจนเนี่ยไม่เพียงพอที่จะไปเลี้ยงเซลล์ เราก็เลยแก่